คนยังงงกันอยู่คือที่มุกดาหารครับชาวบ้านเขาซื้อกาแฟแบบซองมาหวังจะชงดื่มเปิดซองออกมาปุ๊บไม่เจอกาแฟแต่เจอสิ่งนี้ครับ
สิดมมันก่อนบาดนี้
คันจะขายข้าวสารเป็นหยังบ่ใช่ถุงมาขายเลยบ่
ดึงออกมาก็ ข้างในจะเป็น
ดูสิครับข้างในครับเป็นเม็ด
เม็ดข้าวครับ
สีขาวๆครับ แต่ซองกาแฟนะครับ
นี่แหละครับเปิดให้เห็นกันจะจะซองกาแฟนะครับข้างนอกแต่พอเปิดออกมาด้านในมันไม่ใช่กาแฟฮะ
อืม แหม สีก็ไม่ใช่แล้ว
คนละเรื่องเลยนะฮะ
ขาวจั๊วะเลย
ที่ขาวๆอยู่นี่ไม่ใช่อะไรนะครับข้าวสารครับคุณผู้ชมบรรจุใส่ถุงอยู่นี้แล้วมันอยู่ในถุงกาแฟสีแดงๆนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยทางผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งเอามาโพสต์เตือนภัยสำหรับใครที่ชอบซื้อกาแฟราคาถูกเขาบอกว่าระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะอย่างใครที่ซื้อจำนวนเยอะๆไปแจกไปไว้ในงานไปในงานบุญงานศพแบบนี้นะฮะอย่างกรณีนี้ก็เช่นเดียวกันเขาบอกว่าเช็คให้ดีๆนายบุญเติมผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลดงมอนอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่เก้าตุลาคมครับกาแฟนี้เป็นกาแฟที่เจ้าภาพงานศพภายในหมู่บ้านเขาเอามาแจกให้กินกันฟรี
ค่ะ อืม
ต่อมาเนี่ยก็แกะจะชงกาแฟไงครับแต่พบว่าด้านในกลายเป็นข้าวสารก็เลยโพสต์คลิปแจ้งเตือนกันแบบนี้ไปฟังเสียงครับ
ศพและเจ้าภาพเขาเอามาให้ชงนะครับเปิดดูข้างในก็มีข้าวสารนะ
อืม อืม
ก็นึกว่าเป็นกาแฟนะครับ
อืม
แต่ว่าจริงๆมันมาจากกรุงเทพแหละของแถมที่เขาซื้อกาแฟแล้วก็แถมมาให้ ตามที่สอบถามคนที่ซื้อกาแฟ
ครับก็ไม่ได้ซื้อแถวบ้านเราอะเนาะ
ครับไม่ใช่ครับ
มาเป็นเป็นของแถม
เป็นของแถม
ก็งงเป็นไก่ตาแตกเหมือนกันนะครับอ้างว่าเป็นของแถมแบบนี้ทางผู้เสียหายก็คือเจ้าภาพงานศพใช่ไหมฮะเป็นเจ้าของกาแฟนะพอซื้อมาบอกแค่ว่ากาแฟนี้รับมาจากกรุงเทพนี่แหละ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วที่เห็นเป็นข้าวสารเนี่ยคือเป็นส่วนที่เขาแถมมากับกาแฟที่เขาซื้อเพราะว่าตัวเองเนี่ยซื้อจำนวนมากเอามาแจกให้แขกที่มาในงานนะครับแต่รายละเอียดเขาบอกว่าไม่ขอลงลึกแค่อยากจะเตือนผู้บริโภคเท่านั้นนะครับ
ค่ะ อืม อืม
เนี่ยฮะ